สรุปโค้ด Shopee 55 มีอะไรบ้างไปดูกันเลย โค้ดเยอะมาก ถ้าใครหาไม่เจอกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ อันแรกเรามาดูปฏิทินแคมเปญกันก่อนเลย เนื่องจากที่ผมอัดคลิปนี้มันก็จะใกล้หมดแคมเปญแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 2 วันก็คือวันที่ 4 กับวันที่ 5 ไม่อยากพลาดก็กดเตือนฉัน ต่อมาก็มาดู Shopee แจกโชคใหญ่ กดเข้าไปดูเลยนะครับที่เพิ่มเติม ก็จะเห็นว่าเขาแจกรถ Honda PCX กับทองคำหนัก 5 บาท กดเตือนฉันไว้เลย เลื่อนลงมาก็จะเป็นโค้ดส่วนลด 555 บาท ต้องไวหน่อยนะครับ แต่มีเงื่อนไขการใช้อยู่นะ เวลาใช้ก็จะบอกไว้หมด อันต่อมาก็จะเป็นโค้ดส่งฟรี เชื่อว่าหลายๆคนรอกัน ก็ต้องไวเช่นกัน ถ้าอันไหนเก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เผื่อเราได้ใช้ ต่อไปก็จะเป็นโค้ดรับคอยคืน แล้วก็จะมี 15% Voucher จากร้านค้าที่ร่วมรายการ แถมยังมีดีลพิเศษ 1 บาท ดูตัวอย่างตรงนี้เลย 1 บาทจริงๆนะ และสุดท้ายนะครับ อันนี้มันจะเป็นช็อป flash sale จะมีเวลาบอกกำหนดไว้ว่าเขาแจกช่วงไหน อย่างอันเนี้ยเขาแจกคอยคืน 20% ถ้าใครสนใจก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว